ข้อคิดเตือนใจได้ความรู้ ทำไมพระต้องออกธุดงค์ การเดินธุดงค์มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร เราเคยสงสัยกันไหมว่า ทำไมพระต้องเดินออกธุดงค์ ท่านไปเดินเพื่ออะไร วันนี้ค่ะเราจะมาไขข้อข้องใจกัน ว่าที่แท้จริงแล้วนั้น การออกธุดงค์หรือเดินธุดงค์ของพระนั้นเพื่ออะไร คำตอบคือ เพื่อแสวงหาที่เงียบสงัดปลีกวิเวก เพื่อทำสมาธิบำเพ็ญสมถธรรม แล้วก็เปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้ติดในสถานที่นั้น บางทีการเปลี่ยนบรรยากาศอาจทำให้การทำสมาธิได้ดีขึ้น และถือโอกาสได้โปรดญาติโยม ให้ญาติโยมได้มีโอกาสได้ทำบุญถวายทาน และได้ปฏิบัติธรรมกับพระธุดงค์ไปด้วย เสร็จแล้วก็จาริกต่อไป เปลี่ยนสถานที่ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆ พระมหากัสสปะเถระได้รับการยกย่องเป็นผู้เลิศในทางผู้ทรงธุดงค์ เมื่อท่านอุปสมบทแล้วทำความเพียรไม่นาน ก็ได้บรรลุพระอรหันตผล หลังจากอุปสมบทได้แปดวัน พุทธบริษัททั้งหลายรู้จักท่านในนามพระมหากัสสปะ ซึ่งท่านได้ช่วยรับผ่านธุระอบรมสั่งสอนพระภิกษุ และพุทธบริษัทอื่นๆ จนมีภิกษุเป็นบริวารจำนวนมาก ท่านมีปกติสมทานธุดงค์สามประการอย่างเคร่งครัดก็คือ อย่างที่หนึ่ง ถือการนุ่งห่มบังสุกุลเป็นวัตร ข้อที่สอง ถือการเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัตร ข้อที่สาม ถือการอยู่ป่าเป็นวัตร เพราะการปฏิบัติในธุดงค์คุณทั้งสามประการนี้อย่างเคร่งครัด พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่าน ในตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ทรงธุดงค์ นอกจากนี้พระบรมศาสดายังทรงยกย่องท่านในทางอื่นๆอีกหลายประการ กล่าวคือ ครั้งหนึ่ง ท่านติดตามพระพุทธองค์ไปประทับที่ภายใต้ร่มไม้ต้นหนึ่ง ท่านได้พับผ้าสังฆาติของท่านเป็นสี่ชั้น แล้วปูถวายให้พระพุทธองค์ทรงประทับนั่ง พระพุทธองค์ตรัสว่า กัสสปะ ผ้าสังฆาติของเธอนุ่มดี ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์ทรงใช้สอยเถิดพระเจ้าข้า กัสสปะ แล้วเธอจะใช้อะไรทำสังฆาติเล่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค เมื่อข้าพระองค์ได้รับจากพระองค์ ก็จะใช้เป็นสังฆาติพระเจ้าข้า ครั้นแล้วพระบรมศาสดา ได้ประทานผ้าสังฆาติของพระองค์ ซึ่งเก่าคร่ำคร่า ให้แก่ท่านแล้วทรงยกย่องท่านอีกสี่ประการคือ หนึ่ง กัสสปะ มีธรรมเป็นเครื่องอยู่เสมอด้วยตถาคต เป็นผู้มักน้อยสันโดษ ภิกษุทั้งหลายควรถือเป็นแบบอย่าง สอง กัสสปะ เมื่อเธอเข้าไปใกล้ตระกูลแล้ว ชักกายและใจออกห่างประพฤติตนเป็นคนใหม่ ไม่คุ้นเคย ไม่ขนองกายวาจาและใจ ในสกุลเป็นนิจ จิตไม่คล้องอยู่ในสกุลนั้น ตั้งจิตเป็นกลางๆว่า ผู้ใคร่ลาภจงได้ลาภ ผู้ใคร่บุญจงได้บุญ ตนได้ลาภแล้วมีจิตเป็นฉันใด ผู้อื่นก็มีใจเป็นฉันนั้น สาม กัสสปะ มีจิตประกอบด้วยเมตตากรุณา แสดงธรรมแก่ผู้อื่น สี่ ทรงแลกเปลี่ยนผ้าสังฆาติกับท่านไปใช้สอย ทรงสอนภิกษุให้ประพฤติดีปฏิบัติชอบ โดยยกพระมหากัสสปะขึ้นเป็นตัวอย่าง ประวัติสถานะเดิมของพระมหากัสสปะเถระ พระมหากัสสปะเถระ ชื่อเดิมว่าปิปาภลิ เป็นชื่อบิดาและมารดาตั้งให้ แต่มักเรียกกันตาม โคตระว่ากัสสปะ บิดาชื่อกัปปิละ มารดาไม่ปรากฏชื่อเป็นวรรณพราหมณ์ตระกูลมหาศาล เชื้อสายกัสสปะโคตระ ท่านเกิดที่หมู่บ้านพราหมณ์ ชื่อมหาติฏฐะ ตั้งอยู่ในเมืองราชคฤห์ ภายหลังพระมหาบุรุษเสด็จอุบัติ ชีวิตก่อนบวช พระมหากัสสปะเถระ เป็นลูกพราหมณ์มหาศาล บิดาและมารดาจึงต้องการผู้สืบเชื้อสายวงตระกูล ได้จัดการให้แต่งงานกับหญิงสาวธิดาพราหมณ์ มหาศาลเหมือนกัน ชื่อภัททกาปิลานี ในขณะท่านมีอายุได้ยี่สิบปี นางภัททกาปิลานีมีอายุได้สิบหกปี แต่เพราะทั้งคู่จุติมาจากพรหมโลก และบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีมา จึงไม่ยินดีเรื่องกามารมณ์ เห็นโทษของการครองเรือน ว่าต้องคอยเป็นผู้รับบาปจากการกระทำของผู้อื่น ในที่สุด ทั้งสองก็ได้ตัดสินใจออกบวช โดยยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้แก่ญาติและบริวาร พวกเขาได้ไปซื้อผ้ากาสาวพัก และบาตรดินจากตลาด ต่างฝ่ายต่างปรงผมให้แก่กันและกันเสร็จแล้ว กรองผ้ากาสาวพัสสะพายบาตร ลงจากปราสาทไปอย่างไม่มีความอาลัย การบวชในพระพุทธศาสนา เมื่อปิปผลิและภัททกาปิลานี เดินทางไปด้วยกันได้ระยะหนึ่ง แล้วปรึกษากันว่า การปฏิบัติเช่นนี้ทำให้ผู้พบเห็นติเตียนได้ เป็นการไม่สมควร จึงได้แยกทางกัน นางภัททกาปิลานีไปถึงสำนักนางภิกษุณีแห่งหนึ่ง แล้วบวชเป็นนางภิกษุณีภายหลัง ได้บรรลุพระอรหันตผล เมื่อทั้งสองคนแยกทางกัน พระศาสดาประทับอยู่ที่พระคันธกุฎี วัดเวฬุวัน ทรงทราบถึงเหตุนั้น จึงได้เสด็จไปประทับนั่ง ที่โคนต้นพหุปุตตานิโค ระหว่างเมืองราชคฤห์กับเมืองนาลันทา เพื่อรอรับการมาของเขา ต้นนิโคทะ มีลำต้นสีขาวใบสีเขียวผลสีแดง ปิปปผลิเห็นพระองค์แล้วคิดว่าท่านผู้นี้จักเป็นศาสดาของเรา เราจักบวชอุทิศพระศาสดาองค์นี้ จึงน้อมตัวลงเดินเข้าไปหา ไหว้สามครั้ง แล้วกราบทูล ว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงเป็นศาสดาของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นสาวก พระศาสดาตรัสว่า กัสสปะ ถ้าเธอพึงทำความเคารพนับถือนี้แก่แผ่นดิน แผ่นดินนั้นก็ไม่สามารถจะรองรับได้ ความเคารพนับถือ อันเธอผู้รู้ความที่ตถาคต เป็นผู้ที่คุณมากอย่างนี้กระทำแล้ว ย่อมไม่ทำแม้ขนของเราให้ไหว้ได้ เธอจงนั่งลงเถิดกัสสปะ ตถาคตจะให้ทรัพย์มรดกแก่เธอ งานประกาศพระศาสนา พระมหากัสสปะเถระ เป็นพระสันโดษมักน้อย ถือธุดงค์เป็นวัด ธุดงค์สามข้อที่ถืออยู่ตลอดชีวิต คือหนึ่ง ทรงผ้าบังสุกุลเป็นวัด สอง เที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด สาม อยู่ป่าเป็นวัด การเผยแผ่พระพุทธศาสนาของท่าน จึงไปในทางเป็นแบบอย่างที่ดีของคนรุ่นหลังมากกว่าการแสดงธรรม ท่านได้แสดงคุณแห่งการถือธุดงค์ของท่าน แก่พระศาสดาสองประการคือ หนึ่ง เป็นการอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน สอง เพื่ออนุเคราะห์คนรุ่นหลังจะได้ถือปฏิบัติตาม พระศาสดาทรงประทานสาธุการแก่ท่าน แล้วตรัสว่า เธอได้ปฏิบัติเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ตนแก่ชนเป็นอันมาก ทรงสรรเสริญท่านว่าเป็นผู้มักน้อยสันโดษ ตรัสสอนภิกษุทั้งหลายให้ถือเป็นแบบอย่างดังนี้ เอตทัคคะ พระมหากัสสปะเถระ ได้รับการสรรเสริญจากพระศาสดาเป็นต้นว่า เปรียบเสมือนด้วยพระจันทร์ เข้าไปยังตระกูลทั้งหลายไม่ขนองกายไม่ขนองจิต เป็นผู้ใหม่อยู่เป็นนิจ ไม่เย่อหยิ่ง วันหนึ่งเมื่อประทับนั่ง ในท่ามกลางหมู่คณะพระอริยะเจ้า ทรงตั้งพระเถระไว้ ในตำแหน่งผู้เลิศแห่งภิกษุทั้งหลาย ผู้ทรงธุดงค์และกล่าวสอนธุดงค์ว่า ภิกษุทั้งหลายกัสสปะนี้ เป็นผู้เลิศแห่งภิกษุสาวกทั้งหลายของเรา ผู้ทรงธุดงค์และกล่าวสอนธุดงค์ บุญญาธิการนับย้อนหลังไปแสนกัปแต่กัปนี้ พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าปทุมุตตระ ได้เสด็จอุบัติในโลก พระมหากัสสปะเถระนี้ พระมหากัสสปะเถระนี้ได้เกิดเป็นกุฎมพีนามว่าเวเทหะ ในพระนครหังสวดี นับถือรัตนตรัย ได้เห็นพระสาวกผู้เลิศทางธุดงค์ นามว่ามหานิสภเถระ เลื่อมใสในปฏิปทาของท่าน จึงนิมนต์พระปทุมมุตตระพุทธเจ้า พร้อมพระสงฆ์มาถวายภัตตาหาร แล้วตั้งความปรารถนาตำแหน่งนั้น พระพุทธเจ้าทรงตรวจดูด้วยพุทธญาณเห็นว่า ความปรารถนาของเขาจะสำเร็จแน่นอน จึงทรงพยากรณ์ว่า ในอนาคตการประมาณแสนกัป พระพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมจักอุบัติขึ้น ท่านจักเป็นสาวกที่สามของพระพุทธเจ้านั้น มีชื่อว่ามหากัสสปะเถระ อุบาสกนั้น ได้ฟังคำนั้นแล้วรู้สึกเหมือนว่าสมบัตินั้น ตนเองจะได้ในวันพรุ่งนี้ ได้กระทำบุญกรรมต่างๆมาตลอดหลายพุทธทันดร ในชาติสุดท้าย ได้มาเกิดเป็นพระมหากัสสปะเถระ ตามคำพยากรณ์ทุกประการ นิพพานพระมหากัสสปะเถระ เมื่อทำสังคายนาพระธรรมวินัยเรียบร้อย ได้จำพรรษาอยู่ที่เวรุวนาราม มีอายุประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบปีจึงนิพพาน ณ ระหว่างกลางกุกุฏสัมปาตะบรรพตทั้งสามลูก ในกรุงราชคฤห์ ตั้งแต่โบราณมา มักนิยมเดินธุดงค์กันหลังออกพรรษาไปแล้ว ถามว่าเดินในป่าหรือเดินในเมือง จริงๆ ตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ก็มีการเดินจาริกทั้งในเมืองและในป่า พอผ่านเมืองชาวเมืองก็ได้มาต้อนรับกัน เหมือนตอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระภิกษุสงฆ์เป็นพันๆรูป เดินจาริกไปโปรดหมู่ญาติที่กรุงกบิลพัส ก็จาริกผ่านป่าเข้าสู่เมือง พระราชา พระมหากษัตริย์ชาวบ้านทั้งหลาย ก็มารับกันเต็มเมือง